ศิลปินของตัวเองนะคะอ่ะสองคนเป่ายิงฉุบกติกาสากล
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะต้องกำหนดก่อนว่าใครแพ้หรือใครชนะนี่ต้องร้องก่อน
งั้นชนะร้องก่อน
โอเค
ยินดีด้วย
นั่นไง นั่นไง
ช่วยแฟนคลับตัวเองได้เยอะทีเดียว
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่น่าเลย
ยินดีด้วย ยินดีด้วย
You ต้องร้องเพลง right? Yeah, it is singing, yeah.
แต่เดี๋ยวก่อนร้องคนเดียวนี่อาจจะเหงาถ้าเกิดว่าไม่อยากยืนคนเดียวสามารถเลือกเพื่อนในกลุ่มแฟนคลับมาเต้นคู่กันได้
Yeah. เลือกเพื่อนอีกคนหนึ่ง เอาคนที่แบบว่าคิดว่าช่วยได้อะพี่
คนหนึ่งร้องคนหนึ่งต้องเต้นนะ
เอาแอร์ดีกว่า
อ่า
ลองได้แน่ๆด้วยเรียกตัวช่วยได้ได้อีกหนึ่งคนได้
นี่เพราะเรามีตัวกึ่งกลางอยู่ <laughs> แอร์ช่วยแอร์
ไป
มาแอร์
ถ้าขึ้นมาแล้วจะสับขาหลอกยังไงอะเพราะอยู่สองบ้านเลยอะ
ก็ร้องเพลงนี้ได้อยู่แล้วไงชิวๆโอ้ระวังระวัง
นะต้องวิ่งอยู่ตรงกลางเลย ต้องการตัวช่วยเปล่าหาได้นะ
ต้องกัน
ดึงดีมีตัว
อ่า
เพลงนี้กระจอกกระจอกใช่ไหมชิวๆใช่ไหมชิวๆ
ช่วยหนึ่งคน ในเมื่อเลือกแล้ว
เออ
ทีมแรกที่จะได้โชว์ก่อน
อ่า
นะ คือทีมของน้องรุจ แฟนคลับก็เริ่มกดดันตัวเองเพราะว่ามันเหมือนเป็นหน้าเป็นตานะอันนี้มันเหมือนเป็นหน้าเป็นตาของทางบ้านเลยนะ และที่สำคัญเวลาทีมเราร้องเราช่วยกันร้องพร้อมๆกันด้วยนะคะจะได้แบบเป็นกำลังใจให้เพื่อนอ่ะเขาพร้อมแล้ว commentator นะคะ commentator ต้องดูแลทีมตัวเองด้วยนะคะแล้วเวลาเขาร้องเนี่ยเอาไมค์ให้เขา
ครับ อ่า
นะคะไม่ต้องถือไว้กับตัวเอง อ่ะพร้อมสำหรับบ้านแรกตรงกลางก่อนเลยแล้วเรายืนหลบกัน
วอร์มเสียงก่อนวอร์มเสียงก่อนไหม
ตรงกลางเลย รู้จักอยู่กับทีมตัวเองด้วยนะ
ไม่คือ
ช่วยเอาด้วยนะ
ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยแฟนคลับผมหายใจยังเพี้ยนเลย
ไม่เป็นไรมันเหมือนแบบเราช่วยกันไงเราช่วยกันทั้งบ้านเลย
เนี่ย หายใจก็เพี้ยนแล้วจริง
เดี๋ยวจะได้มารู้กันว่าเพี้ยนกันขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วปรบมือดังๆสำหรับทีมแรกทีมของน้องรุจค่ะ
โดเลมิโดเลย
ค่ะพร้อมแล้ว พร้อมไหมหมายถึงเครื่องเสียงเราอ่ะพร้อมไหม พร้อมนะพร้อมนะร้องได้เลยใช่ไหมคะ หรือเลย เราซาวไหมเรามีซาวใช่ไหม เลือกเขาเลือกเพลงแล้วไง เอาไม่ได้ดูเพลงเลยส่งไม่มาดู เพลงส่งไปยังเพลงส่งไปยัง
อ้าวเหรอไม่มีแผ่นให้ใช่ไหมอ๋อต้องมีแผ่นให้
ร้องสดไงอ๋อมี
อ้าว
เมื่อกี้ส่งชื่อไปช้าชื่ออยู่ข้างหลัง
โอ้อารมณ์เสีย
ใช้เวลานิดนึงนี่คือเราเผื่อเวลาให้ซ้อมไงนี่เราอ่อย
เป็นความผิดของพี่แคท
นี่เราอ่อยให้เราเผื่อเวลาให้ซ้อม รู้เดี๋ยวร้องเลยเดี๋ยวเสียงเพี้ยน
พี่อ่อยมาผมก็ไม่สนใจหรอกพี่ คนละเรื่อง
ยังไม่เคยลองแซ่บนะเว้
คนละเรื่องกันแล้วใช่ไหม
ย ส่งของไปน้องเอ้ย ทิศเดินไหวไหมทิศแลดูเหนื่อยๆนะ <laughs> อิ่มทิศจุกนะเพลงมาแล้วเนื้อมาแล้วนี่ส่งเนื้อส่งเพลงไปแล้วใช่ไหมคะตอนนี้บนเวทีขออนุญาตให้ทั้งสองทีมเตรียมตัวกันแป๊บหนึ่ง warm up ทำโชว์ของตัวเองให้ดีอย่างเต็มที่นะคะระหว่างนี้ขออนุญาตนะคะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของกิจกรรมในวันนี้กันนิดนึงดีกว่าหลัง เพิ่มอีกคนหนึ่งพอเหอะสองคนก็เต็มเวที นะ วันนี้นอกเหนือจากที่เราจะมา meet and greet กันแล้วนะคะหลังจากหมดกิจกรรมที่ครัวเจ๊งอเราจะไป ฟังมินิคอนเสิร์ตกันต่อที่บิ๊กซี นะคะ ราชประสงค์เจอกันแน่นอนนะคะ หลายคนบอกว่าเอ๊ะมันปิดไปแล้วนี่มันไม่ได้ปิดนะคะตอนนี้พร้อมจะเปิดตัวแล้วจอดรถที่บิ๊กซีก็ได้หรือจะจอดที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้คอนเสิร์ตจะเริ่มที่ 4 โมงเย็นนะคะ สำหรับคนที่มีบัตรอยู่แล้วเข้าได้เลยนะจ๊ะคนไหนไม่มีก็ช้อปปิ้งด้านหน้าอะไรก็ได้100 บาทเพราะว่าที่นั่นเราถือว่าเปิดร้านใหม่นะคะเอาล่ะพร้อมนะ พร้อมนะคะอ่ะทีมแรกพร้อมเสียงพร้อมถ้าพร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้งให้กับทีมดาวรุ่น ตรงกลางเลย ช่วงนี้ลุ้นจะเป็นเต้นรีวิวประกอบเพลง ไปบังคนข้างหลังอีกนั่นไงไป commentator บังคนข้างหลังด้วย อ่ะหาเก้าอี้ commentator หน่อย เอาไม้ใกล้ปากด้วยไม้ใกล้ปากด้วย เอาไม้ใกล้ปากหน่อยไม้ใกล้ปากหน่อย อ้าวตัวช่วยดังๆเลยครับ อ้าวปรบมือหน่อยค่ะนี่คือทีมแรกนะคะโอ้น่ารักมากๆเลย ขอหนึ่งไมค์ให้ commentator เราหน่อยคอมเม